ทำไมเนี่ย ทำไมกูต้องมาสอนมึงขับรถอีกแล้วเนี่ยฮะ
มึงจะบ่นทำไมเนี่ยฮะ
โอ้โหมันจะเป็นทำไมกูต้องเป็นคนพูดเนี่ยทำไมวะคนอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมมึงไม่ไปให้เขาสอนหรือว่ามึงเนี่ยไปโรงเรียนขับรถก็ได้โรงเรียนสอนขับรถตั้งเยอะตั้งแยะก็มี
มึงก็สอนกูหน่อยเจ๊
มึงก็ชอบเถียงอะเจ๊
มึงจะบ่นทำไมเนี่ยฮะกูเคยไปเรียนขับรถมาแล้ว
แล้วเป็นไง
ก็ทำรถเขาพังไอ้เหี้ยข้างๆสีถลอกหมดเลยเอาหน้ามึงสอนกูหน่อยเจ๊นะ
กูเนี่ยไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมคนอย่างมึงเนี่ย มันถึงขับรถไม่เป็นสักทีน่ะ
ครั้งนี้แหละกูสั่งยาเลยกูจะตั้งใจ
มึงแน่ใจนะ
ครับท่านอาจารย์กรุณาชี้แนะผมด้วย
แต่มึงห้ามดื้อนะถ้ามึงดื้อเมื่อไหร่กูจะไม่อยู่ตรงนี้ต่อไป
กูก็ไม่ได้เถียงแต่คำแท้จริง
อ่ะถ้าพร้อมแล้วก็อย่างแรกก็สตาร์ทรถ ดีมากดี สตาร์ทรถเสร็จปุ๊บใส่เกียร์เลย
ใส่เกียร์เลยเหรอ
ใส่เกียร์เลยดูทางผ่อนคันเร่ง
กูซื้อสดนะดิ
<laughs> ซื้อสดกูอะ กูเคยสอนไปแล้วไม่ใช่เหรอฮะ ผ่อนคันเร่งคือยังไงไม่ใช่ซื้อสดผ่อนคันเร่งคือชะลอให้รถเนี่ยมันค่อยๆช้าลงนี่กูเหนื่อยนะเนี่ย
กูที่เหนื่อยกูคนขับ
กูเนี่ยคนสอน
แล้วมึงเหนื่อยตรงไหนล่ะกูเนี่ยเป็นคนขับ